สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Renfield เรื่องราวของ Renfield สมุนรับใช้ของแดร็กคูล่าผู้ทนทุกข์ เขาต้องทำเรื่องอันเลวร้ายโฉดชั่ว ตามคำสั่งของเจ้านายอย่างไม่มีทางเลือกครับ จนกระทั่งวันหนึ่งเรนฟิลด์ตัดสินใจครับว่า เขาจะไม่อยู่ใต้ร่มเงาของแดร็กคูล่าอีกต่อไป และต้องหาทางยุติความสัมพันธ์อันเป็นพิษนี้ให้ได้ นับตั้งแต่ภาพยนตร์สุดคลาสสิกเรื่อง Bram Stoker's Dracula ได้ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง พร้อมกับถ่ายทอดเรื่องราวของท่านเคานต์แดร็กคูล่าออกมาได้อย่างมีมนต์ขลังนะครับ เรื่องราวของผีดูดเลือดแห่งทรานซิลเวเนียก็ถูกดัดแปลงและก็เล่าต่อกันมาอีกหลายครั้งครับ ไม่เพียงเท่านั้น การตีความเนี่ยมันยังแผ่ขยายออกจากตัวตนของแดร็กคูล่าพร้อมกับเล่าเรื่องราวของเผ่าพันธุ์แวมไพร์ในหลากหลายแง่มุมอีกด้วยนะครับ และเมื่อโลกหมุนมาถึงปี สองพันยี่สิบสาม มันจึงเป็นเรื่องที่ยากเหลือเกินนะครับ ที่หนังสักเรื่องนึงเนี่ยจะสรรหาความแปลกใหม่จากเรื่องราวที่มันถูกเล่ามาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่ภาพยนตร์เรื่อง Renfield ก็สามารถท้าทายโจทย์ข้อนั้นได้อย่างสร้างสรรค์ครับ โดยการเปลี่ยนโฟกัส มาเล่าถึงตัวละครที่อยู่ในวงโคจรชีวิตของท่านเคานต์แดร็กคูล่าแทนครับ ซึ่งมันก็ทำให้เรื่องราวนั้นดูมีความสดใหม่ และก็แตกต่างจากทุกเวอร์ชั่นที่เคยเล่ามาครับ นอกจากการเปลี่ยนมุมมองหลักของเรื่องราวแล้วนะครับ Renfield ยังโดดเด่นด้วยการ genre blending หรือว่าการผสมผสานแนวทางของภาพยนตร์อันหลากหลายเข้าด้วยกันครับ แม้ว่าหน้าหนังจะไม่ได้สื่อไปในทิศทางนั้นนะครับ แต่มันคงจะไม่ผิดนะครับหากผมจะบอกว่าแก่นกลางของ Renfield นั้นมันเป็นหนังแอคชั่นนะครับ ภาพยนตร์อัดฉากแอคชั่นแบบเลือดสาดให้กับผู้ชมได้เห็นแบบเต็มประดา พร้อมเพิ่มความเวอร์แบบเหนือจริงให้กับเรื่องราวอย่างเต็มสูบครับ แต่ในความเลือดสาดนั้นเนี่ยมันกลับแฝงไปด้วยงาน ซี จี ที่ดูไม่ค่อยแนบเนียนด้วยความตั้งใจนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อจะลดทอนความน่ากลัวของเรื่อง พร้อมกับเพิ่มความตลกขบขันให้กับเรื่องราวมากขึ้นครับ ในแง่ของเส้นเรื่องเองก็เอื้อต่อการเป็นหนังแอคชั่นอย่างมากนะครับ ว่าด้วยเรื่องราวของตัวละครรองบอลที่พร้อมจะต่อสู้กับผู้มีอำนาจ เพื่อจะตามหาอิสรภาพของตัวเองครับ ร่วมด้วยเส้นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจสาวผู้ตรงฉิน และพร้อมจะโค่นอำนาจของแก๊งมาเฟียครับ โดยนอกจากจะสร้างเสียงหัวเราะได้จากความเวอร์ของฉากแอคชั่นเลือดสาดแล้วนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Renfield ยังเต็มไปด้วยบทสนทนาจิกกัดอีกมากมายครับ พร้อมด้วยการล้อเลียน และก็แสดงความเคารพต่อต้นฉบับไปด้วยในเวลาเดียวกันครับ เพิ่มเติมด้วยสถานการณ์สุดวายป่วนของเรื่อง ที่นำขบวนในการสร้างเสียงหัวเราะได้อย่างลงตัว ผสมผสานเข้ากับความสยองขวัญหลากหลายรูปแบบ โดดเด่นที่สุดคงจะเป็นความ body horror หรือความสยดสยองทางด้านร่างกายนั่นเองครับ โดยตัวหนังมีงาน makeup ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ด้วยการแปลงโฉมนิโคลัส เคจให้กลายเป็นแดร็กคูล่าที่ทั้งน่าเกลียดน่ากลัว และก็ดูน่าเกรงขามด้วยภายในเวลาเดียวกันครับ โดยเฉพาะในช่วงที่เจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดแผลฉกรรจ์มาจากการต่อสู้ งาน makeup เนี่ยนับเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญในการเพิ่มอรรถรสให้กับความสยองขวัญในเรื่องเลยนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับว่าเรนฟิลด์เนี่ยมีการเปิดแง่มุมใหม่ในการนำเสนอได้อย่างน่าสนใจครับ ด้วยการหยิบเอาตัวละครสมทบสุดเพี้ยนอย่างเรนฟิลด์มาอัปเกรดให้กลายเป็นตัวละครหลักของเรื่องครับ พร้อมกับเป็นตัวนำในการขับเคลื่อนประเด็นสำคัญของเรื่องอย่าง Toxic Relationship หรือว่าความสัมพันธ์อันเป็นพิษนั่นเองครับ โดยการบอกเล่าถึงความทุกข์ทรมานของเรนฟิลด์ในการสูญเสียอำนาจและก็ตัวตนของเขาให้กับเจ้านายอย่างแดร็กคูล่าซึ่งแม้ว่าจะฟังดูสดใหม่และดูมีความร่วมสมัยนะครับ แต่ด้วยความทีเล่นทีจริงของตัวภาพยนตร์เอง มันกลับลดทอนน้ำหนักใน part ดราม่าของเรื่องลงไปด้วยครับ การพัฒนาตัวละครนั้นมันตั้งอยู่บนการสร้างเสียงหัวเราะ มากกว่าการพุ่งเป้าสำรวจในเชิงลึกนะครับ ส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรนฟิลด์และก็แดร็กคูล่านั้น ไม่ได้ถูกเล่ารายละเอียดมากนัก เช่นเดียวกันกับเส้นเรื่องของรีเบคก้าตำรวจสาวผู้ยืนหยัดต่อสู้กับความโฉดชั่วของเหล่าอาชญากร ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับเรนฟิลด์นั้น กล้าลุกขึ้นมาต่อต้านท่านเคานต์แดร็กคูล่าครับ แม้ว่าตัวละครอย่างรีเบคก้านั้นจะมีปูมหลังที่น่าสนใจ แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ย ตัวหนังก็กลับไม่ได้มอบพัฒนาการให้กับเธอสักเท่าไหร่ครับ โดยสรุปแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง Renfield เป็นการหยิบเอาตัวละครสุดคลาสสิกมาตีความใหม่ได้อย่างร่วมสมัย สร้างสรรค์ บ้าเข้าขั้น เลือดสาดท่วมจอ และก็กล้ามากพอจะไปสุดในเส้นทางที่ตัวเองเลือกนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถมอบเสียงหัวเราะ ฉากแอคชั่น และประเด็นอันร่วมสมัยให้กับเรื่องราวได้อีกด้วย นับเป็นผลงานอีกหนึ่งเรื่อง ที่ตัวภาพยนตร์ฉบับเต็มนั้นดูดีกว่าตัวอย่างภาพยนตร์อยู่หลายเท่าตัวครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Renfield ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของตัวเราเอง แม้ภาพยนตร์จะไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวของความสัมพันธ์เชิงชู้สาวนะครับ แต่ด้วยความเกี่ยวดองกันในรูปแบบของเจ้านายกับลูกน้องของเรนฟิลด์และก็แดร็กคูล่าเนี่ย มันก็สามารถนับเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบหนึ่งได้เช่นกันครับ มากไปกว่านั้น ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เนี่ย มันยังสามารถแทนค่าเข้ากับทุกความสัมพันธ์ในชีวิตจริงได้อีกด้วยครับ เนื่องจากแดร็กคูล่านั้นเป็นเจ้านายที่ไม่มีใครอยากคบหาด้วย เพราะเขาทั้งเอาแต่ใจ หลงตัวเอง ไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และยังทำร้ายร่างกายของผู้ที่อยู่ร่วมกันในความสัมพันธ์อย่างโหดร้ายอีกด้วยครับ ซึ่งก็เป็นเรนฟิลด์เองนี่แหละครับ ที่ถูกกระทำในทุกรูปแบบ ทั้งการถูกพูดจาถากถาง การถูกใช้งานอย่างไร้มนุษยธรรม รวมไปถึงการถูกทำร้ายร่างกายด้วยเช่นกันครับ แต่ถึงกระนั้น เรนฟิลด์ก็ยังผูกติดอยู่กับความสัมพันธ์นี้อย่างแยกไม่ออก โดยในภาพยนตร์เนี่ยมีคำเรียกความสัมพันธ์นี้อย่างชัดเจนนะครับว่า codependent relationship หรือว่าความสัมพันธ์แบบยึดติดซึ่งกันและกันครับ ซึ่งจุดสำคัญก็คืออำนาจและความไม่เท่าเทียมกัน ที่มันถูกซุกซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์นั่นเองครับ เรนฟิลด์นั้นเป็นคนที่ชอบเอาอกเอาใจผู้อื่น และชอบจะเป็นผู้ให้อยู่ตลอดเวลาครับ แม้มันจะฟังดูเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่หากทุกอย่างเนี่ยมันมากเกินไป มันก็ย่อมส่งผลเสียอยู่เสมอครับ การที่เรนฟิลด์นั้นตามใจแดร็กคูล่าอยู่ตลอด มันก็ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง และคิดอยู่เสมอครับว่า เขาไม่มีอำนาจในความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยครับ นอกจากนี้เมื่อแดร็กคูล่ากลายเป็นผู้ชนะอยู่เสมอในความสัมพันธ์เนี่ย จึงทำให้เรนฟิลด์คิดว่า หากความสัมพันธ์นี้จบลงเมื่อไหร่ เขาเองจะเป็นฝ่ายที่ทนอยู่กับตัวเองไม่ได้เสียเองครับ และเมื่อเรนฟิลด์ยิ่งช่วยเหลือแดร็กคูล่าให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เขาต้องการมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็ยิ่งเป็นการถ่ายโอนอำนาจ และก็สนับสนุนเขามากขึ้นเรื่อยๆครับ จนตัวเรนฟิลด์เองเนี่ยไม่เหลือพื้นที่ให้กับการตัดสินใจใดๆเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อเรนฟิลด์ตระหนักได้ครับว่า เขาต้องการการเปลี่ยนแปลงในชีวิต และไม่อยากจะอยู่ใต้อานัตของแดร็กคูล่าอีกต่อไปครับ แต่ถึงกระนั้นเรนฟิลด์เองก็ยังสับสนและหาคำตอบไม่ได้นะครับว่า เขาจะยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองได้อย่างไร เพราะในฐานะผู้ถูกกระทำนั้นมักจะคิดเสมอครับว่า อีกฝ่ายหนึ่งนั้นมีอำนาจมากกว่าตัวเอง แต่จริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนนั้นมีอำนาจเป็นของตัวเองนะครับ อำนาจที่จะตามหาความสุขให้กับชีวิต และอำนาจในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆบนความถูกต้อง แต่บางครั้งความสัมพันธ์มันก็ส่งผลร้ายซะจนเราเนี่ยได้สูญเสียอำนาจดังกล่าวไปให้กับอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัวครับ ซึ่งการจะกอบกู้อำนาจดังกล่าวให้กลับคืนมาได้นั้น มันเริ่มต้นมาจากการตามหาคุณค่าที่แท้จริงของตัวเราเองครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราค้นพบสัจธรรมที่ว่า เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเราไปพึ่งพิงหรือว่ายึดติดอยู่กับชีวิตของใคร เราสามารถมีความสุขได้ แม้ว่าเราจะไม่มีความสัมพันธ์ก็ตาม แล้วเราทุกคนมีดีพอที่จะยืนหยัดได้ด้วยขาของตัวเราเอง เมื่อตระหนักได้ดังนั้นนะครับ คุณค่าในตัวของเราก็จะส่องสว่างขึ้นอีกครั้ง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ นับว่าเป็นการนำเสนอที่ชาญฉลาดทีเดียวนะครับ กับการหยิบเอาตัวละครอย่างเรนฟิลด์ลูกสมุนของแดร็กคูล่ามาเป็นตัวชูโรงครับ พร้อมกับตีความตัวละครนี้ใหม่ได้อย่างน่าสนใจครับ แต่ถึงกระนั้นบทหนังก็ยังมีบาดแผลให้เห็นนะครับ โดยเฉพาะในแง่ของการพัฒนาตัวละคร และการก้าวข้ามอุปสรรคของเรื่อง อย่างไรก็ตาม บทหนังเนี่ยทำได้ดีในแง่ของการสร้างความบันเทิงให้กับเรื่องราวครับ ขยับมาต่อกันที่งานสร้างนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในงาน production ก็คือ งานด้าน makeup และงาน practical effect ที่มันเกิดขึ้นจากการถ่ายทำจริงนั่นเองครับ ซึ่งมันสามารถสร้างความน่าสะพรึงกลัวให้กับเรื่องราวได้อย่างยอดเยี่ยม แต่กับงาน ซี จี ที่ชัดเจนมากๆครับว่า ทีมงานเนี่ยตั้งใจทำให้มันดูไม่เนียนจนเกินไป เพื่อจะลดทอนความรุนแรงทางความรู้สึกของหนังลงครับ ในขณะที่ฉากแอคชั่นของเรื่อง แม้ว่าจะมีให้เห็นอยู่เยอะพอสมควรนะครับ แต่ด้วยมุมภาพและการตัดต่อที่เร่งจังหวะจนเกินไป มันทำให้หลายต่อหลายฉากเนี่ยเกิดอาการดูไม่รู้เรื่องอยู่เหมือนกันครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ แปด คะแนนครับ นิโคลัส โฮลต์สามารถสร้างเสน่ห์ให้กับตัวละครอันแสนแปลกประหลาดได้สำเร็จครับ แม้ว่าบทภาพยนตร์จะไม่ได้เปิดพื้นที่ให้กับเขาได้แสดงถึงมิติ หรือการเติบโตของตัวละครได้มากเท่าไหร่นักนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้ว นิโคลัส โฮลต์สามารถออกแบบตัวละครของเขาได้อย่างน่าสนใจครับ ขณะที่อาควาฟีน่าก็มอบการแสดงที่ไม่ได้แตกต่างจากภาพจำของเธอสักเท่าไหร่นักนะครับ กับการเป็นตัวละครขี้โวยวาย แล้วก็คอยเติมเสียงหัวเราะให้กับเรื่องราว ส่วนนิโคลัส เคจคือจอมขโมยซีนตัวจริงของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ทุกการปรากฏตัวของเขา มันตอบโจทย์ที่หนังต้องการได้อย่างครบถ้วน ทั้งความน่าเกรงขาม จังหวะการยิงมุกตลก หรือกระทั่งความน่าสยดสยองของแดร็กคูล่าครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ การสอดแทรกประเด็นเรื่อง Toxic Relationship และการค้นหาคุณค่าในตัวเองลงไปในหนังเนี่ย นับเป็นสิ่งที่ชาญฉลาดและก็น่าชื่นชมมากๆครับ แม้จะถูกลดทอนแก่นสารลงด้วยความบันเทิงในเรื่อง แต่เนื้อแท้ของประเด็นนั้น มันยังคงถูกสื่อสารออกมาได้อย่างชัดเจนและเข้าถึงมากๆครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ ด้วยการผสมผสานรสชาติที่หลากหลายให้กับภาพยนตร์ ทั้งแอคชั่น ดราม่า ตลก แฟนตาซี และความสยองขวัญ มันทำให้ Renfield นั้น เป็นอีกหนึ่งหนังที่มีความวาไรตี้มากๆครับ อีกทั้งยังสามารถคั่วทุกรสชาติให้เข้ากันได้อย่างอร่อยพอดีคำอีกด้วย นอกจากนี้ด้วยความยาวประมาณ เก้าสิบ นาทีเนี่ยทำให้หนังดูมีความกระชับและก็ไม่ยืดเยื้อจนเกินไปอีกด้วยครับ จากคะแนนทั้ง ห้า ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Renfield ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ เจ็ด คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment Review ในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Renfield นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ได้แล้วครับ หากใครชื่นชอบคลิปรีวิวของ Filmment อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ